ท่วมพี่น้องท่วมแล้วท่วมแล้ว น้ำขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ท่วมแล้วบ่อปูนท่วมแล้วเสาไฟฟ้าท่วมแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งน้ำห้วยเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ท่วมแล้วพี่น้อง บ่อปูนที่บอกนะท่วมแล้วเสาไฟฟ้าวันนี้ท่วมแล้ว ตัวนี้ก็ท่วมพี่น้อง มื้ออื่นก็สิท่วมอยู่นี่ คันน้ำบ่ลงเด้ น้ำขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆพู้นสะบงทาบพี่น้องสะบงทาบเหลือเพียงแอวพี่น้อง น้ำขึ้นเพียงแอวพี่น้องสะลงทาบใกล้สิท่วมทางรถไฟแล้วพี่น้อง ไอ้นี่ที่ ลำห้วยทับทันนะพี่น้องเนาะหลังบ้านหลังบ้านผมพี่น้อง เขตตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันพี่น้อง ชุมชนโนนเจริญ น้ำท่วมแล้วพี่น้อง ท่วมทั้ง สมุทรทาบก็มาท่วม บ่อปูนก็เกือบท่วมพี่น้องเอ้ยบ่อปูนท่วมแล้วเหลือแต่เสาไฟฟ้าพี่น้อง แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปยาวๆ ก็คนสมงทาบพี่น้องน้ำไหลเข้าป่าเฮ็ดเบิดแล้วพี่น้องท่วมดงเฮ็ดเบิดแล้ว สำโรงทาบต่ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตั้งตั้งศรีสะเกษฝั่งผมนี่มันสูงกว่าสำโรงทาบอยู่ประมาณ สี่เมตรพี่น้อง ขนาดสูงสี่เมตรก็ยังน้ำอยู่เพียงนี้แล้วพี่น้องเนาะ สำโรงทาบสิซ้ำได้พี่น้อง เบิ่งห้อยเขากวาดหาไส้เดือนพี่น้อง หาไส้เดือน ปักหลักไว้ เมื่อเช้านี้ น้ำขึ้นมาได้ศอกหนึ่งแล้วพี่น้อง เลยหลักมาได้ศอกหนึ่งละ หลักที่ปักไว้ แสดงว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะ แค่นี้ละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม คลิปนี้สวัสดีครับผม